สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ Alisamagiciantarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงภาพรวมตลอดทั้งปีเลยนะคะ ของเพื่อนๆชาวเมถุนนะคะ เป็นคลิปประจำปี 2565 นะคะ โดย แม่หมออลิสานะคะ จะทำการอ่านคลิป การงานนะคะ การเงินนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ จะแบ่งเป็นคนโสด คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนมีคู่นะคะ เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ถึง 14 กรกฎาคมนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เพื่อนๆ ดวงโดยรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ดูและนำไปปรับใช้ในชีวิตก็พอนะคะ เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนนะคะ เรามาดูว่า พลังงานนะคะ ภาพรวมตลอดทั้งปีนี้ค่ะ เพื่อนๆจะพบจะเจออะไรบ้างนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องของการทำงานนะคะ ใบแรกได้เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ มีไพ่8ดาบนะคะ มีไพ่ The Hangman ค่ะ มีไพ่ King of Cups ค่ะ ขอไพ่สรุปนะคะ 1 ใบค่ะ Knight of Wands ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าปีนี้นะคะเพื่อนๆชาวเมถุนนะคะ จะเป็นปีที่เพื่อนๆนะคะมีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกว่าตนเองค่ะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ บางคนเริ่มที่จะมีความคิดอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ บางคนมีลู่ทางมีหนทางใหม่ๆนะคะ ที่จะได้ดำเนินไปในชีวิตนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีงานที่2ที่3ก็ได้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำงาน ประจำนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เพื่อนๆเองค่ะอาจจะมีงานเสริมเนาะนะคะ หรือว่าอยากทำอาชีพเสริมด้วยนะคะ มีช่องทางค่ะ มีลู่ทางที่จะเป็นไปนะคะ ก็เป็นปีที่เพื่อนๆค่ะ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ในอดีตนะคะ ได้เป็นไพ่8ดาบ อดีตที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านมาเพื่อนๆชาวเมถุนบางคนเองอาจจะค่อนข้างรู้สึกอึดอัดค่ะ อยู่ในสภาวะของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ เป็นสภาวะที่ค่อนข้างอึดอัดนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีเหมือนมีปัญหาเกิดขึ้นรายล้อมเลยเนาะนะคะ แล้วก็ต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะคะ บางคนมีความรู้สึกเครียดด้วยนะคะ ไพ่8ดาบอะค่ะ คือเป็นลักษณะของคนที่โอเค บางครั้งเรามีปัญหาแล้วเราก็พยายามที่จะใช้สติปัญญาของเราในการแก้ไขเนาะนะคะ บางคนค่ะ อยากที่จะเดินออกมา จริงๆก็อยาก การเดินออกมา มันก็ออกมาได้นะ แต่เพื่อนๆอาจจะยังไม่อยากออกก็ได้นะคะ ในบางคนเองอาจจะต้องการถือดาบสู้นะคะ โดยทั่วไปแล้วเพื่อนๆชาวเมถุนเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนกล้าหาญด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยจะย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามาหรอกเนาะนะคะ ตัวของเราเองค่ะ บางคนอาจจะต้องการพิสูจน์ตัวเองบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะ ในปีนี้ค่ะ เป็นไพ่ The Hangman นะคะบางสิ่งบางอย่างค่ะที่เคยเกิดขึ้นในอดีตค่ะ มันก็ยังคงอยู่เนาะ มันยังมีบางอย่างที่เราอาจจะต้องแก้ไข แล้วก็ต้องใช้สติปัญญาในการเรียนรู้ แล้วก็แก้ไขมันต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็ปีนี้มันจะชิวๆนะมันจะชิวๆสบายๆ ตัวของเราค่ะ มีความมั่นใจ คือเราเป็นคนมีเสน่ห์ พอเรามีเสน่ห์นะคะ คือเราไปขอคำปรึกษาจากใครหรือขอความช่วยเหลือจากใครค่ะ ปีนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบมีคนแบบอยากจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเราด้วยนะคะ The Hangman ค่ะ คือคนที่ รู้สึกมีโอเค บางสิ่งบางอย่างค่ะ เรายังคงต้องแก้มันอยู่นะคะ เรายังคงต้องอยู่กับมัน แต่ว่าเราเองเราจะเจอทางออกนะคะ ด้วยความคิดด้วยการใช้สตินะคะ แล้วก็ด้วยปัญญาของเรานั่นเองนะคะ มีไพ่ King of Cups ค่ะ ในปีนี้นะคะ King ถือถ้วยนะคะ จะเป็นคนที่เริ่มใช้ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์เพื่อนๆบางคนเองนะคะ อาจจะได้ไปทำอะไรใหม่ๆด้วยเนาะนะคะ บางสิ่งบางอย่างค่ะที่เราอยากจะทำนะคะ ปีนี้ก็อาจจะได้ทำเนาะนะคะ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึง การจินตนาการนะคะ แล้วก็มีบางอย่างค่ะที่เราอยากทำหลายๆอย่างเลยอะนะคะ งานบางงานค่ะที่เราอยากได้อยากทำนะคะ ปีนี้ก็อาจจะได้รับนะคะ โอกาสในการทำด้วยนะคะ หากเพื่อนๆค่ะ รอคอยนะคะ เช่นโปรเจกต์ที่เราอยากทำเนาะนะคะ ปีนี้ก็อาจจะได้หยิบมาทำ หรือว่าใครที่คิดที่อยากจะทำงานเสริมอาชีพเสริมนะคะ ปีนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลงมือทำด้วยนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ค่ะ ภายในใจมันยังมีความหวั่นไหวหรือมีความอ่อนไหวทางอารมณ์อยู่นะคะ คล้ายๆว่า อยากทำนะ มั่นใจในตัวเองนะ ภายนอกก็รู้สึกบอกตัวเองว่าโอเคฉันทำได้นะคะ แต่จริงๆภายในใจมันก็รู้สึกแบบอ่อนไหวจังเลย <laughs> ทำได้ไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะรู้สึกแบบ เอ ยังไงดีนะคะ เลลังเลนะคะ แต่ไพ่ค่ะที่ เป็นผลสรุปนะคะ ได้เป็นไพ่ Nine of Wands ค่ะ ก็คือตัวของเพื่อนๆเองอะค่ะ จะมีพลังนะคะ มี passion นะคะ มี มีความคิดนะคะ แล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จหากตัวของคุณนะคะ ได้ลงมือทำแล้วก็คุณไปเต็มที่อ่ะคุณใส่ไป 100% เลยค่ะไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงคนที่จะสามารถค่ะบรรลุเป้าหมายได้นะคะ เหมือนเขาขี่ม้าและเขาจะควบม้าไพ่ใบนี้คือ passion นะคะ คือกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะ โอเค เรามั่นใจตัวเองนะคะ เรามีองค์ความรู้เพียงพอเรามี คนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ใดๆแล้วนะคะ หากเราไม่ลงมือทำเราจะไปถึงปลายทางได้อย่างไรถูกไหมคะ แปลว่าอะไร แปลว่าปีนี้ค่ะ จะต้องลุกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ยังต้องเหนื่อยนะ ไพ่ใบนี้คือการเดินทางถูกไหมคะอัศวินเขาควบม้าแต่เขาควบม้าเร็ว แปลว่าอะไร มันก็ต้องเดินทางอ่ะ มันก็ต้อง take action มันต้องทำก่อน ทำเยอะๆค่ะ ทำแล้วมันถึงจะสำเร็จนะคะ สุดท้ายแล้วแม่หมอมองว่าเราค่ะจะสำเร็จได้นะคะ เรื่องของการงานก็ ค่อนข้างโอเคนะคะ ภาพรวมปีนี้เนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของการเงินจะเป็นยังไงคะ เรามาดูในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ ตลอดทั้งปีนี้ค่ะ ดวงการเงินของ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย โอเค ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้ค่ะ มีไพ่ The World ค่ะ มีไพ่ Two of Wands ค่ะ มีไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ และมีไพ่7ดาบค่ะ ขอขยายนะคะ ได้เป็นไพ่8เหรียญค่ะ ในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะ ภาพรวมตลอดทั้งปีนะคะ Energy ไพ่ได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้ เงินมาจากการทำงานค่ะ มาจากการลงแรงลงมือทำ มาจากความพยายามนะคะ ไพ่ใบนี้คือ passion ค่ะ คือพลังที่เราได้ลงทุนลงแรงทำไปนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการงานการทำธุรกิจนะคะ เงินจะมาจากงานจากการทำธุรกิจของเพื่อนๆด้วยนะคะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ The World เพื่อนๆนะคะ อาจจะ มีต้องการอิสระทางการเงินนะคะ มี2กรณีนะคะ ก็คือหากใครที่ในอดีตอะค่ะ มี รู้สึกอึดอัดนะคะ อดีตรู้สึกอึดอัด แล้วก็อยากที่จะปลดล็อกตัวเองเนาะนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะคือความพยายามที่เราอยากที่จะปลดล็อกตัวเองนะคะอยากที่จะแบบมีอิสระทางการเงินนะคะเรียกอิสระทางการเงินอยากใช้จ่ายได้ตามอำเภอใจเลยนะคะ บางคนค่ะอาจจะ อยากไปเที่ยวต่างประเทศด้วยเนาะนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอะไรเอ่ยเช่นการโยกย้ายกลับมาที่บ้านเรากลับมาที่บ้านเมืองเราบางคนอยู่ต่างประเทศแล้วอยากกลับมาก็ได้นะคะหรือว่าบางคน plan อยากที่จะ move นะคะหรือย้ายไปที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการทำงานของคุณนะคะมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศแล้วเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งไพ่ใบนี้นะคะยังสื่อถึงอะไรก็ตามที่เราเคยคาดหวังเราอยากทำนะคะแล้วมันเกี่ยวข้องกับ ทางไกลเนาะนะคะ ก็ เป็นการปลดล็อกนะคะที่เราแบบเราอยากปลดล็อกอะนะคะแล้วเราแบบ อดีตนะคะก็คือปลดล็อกได้นะคะหรือว่าถ้าใครยังปลดล็อกไม่ได้นะคะปีนี้นะคะก็มีวี่แววที่มันจะดีขึ้นนะคะ ในปีนี้นะคะก็มีไพ่สองไม้นะคะบางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอยนะคะ ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วแหละเนาะจากการ take action ของคุณนะคะจากความพยายามของคุณนะคะ ส่วนปีนี้นะคะเรื่องของการเงินค่ะเพื่อนๆเองนะคะมีไพ่ Wheel of Fortune นะคะหากใครที่รอคอยบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบอยากจะทำอยากจะได้เนาะนะคะปีนี้ค่ะจะเริ่มเห็นผลหากใครที่ไป ขออนุมัติเนาะกู้เงินนะคะปีนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้ค่ะยังสื่อถึงมรดกด้วยนะคะหรือว่า ทรัพย์สมบัติหรืออะไรที่มันดูแบบใหญ่ๆเนาะนะคะเงินก้อนหรือลาภลอยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเองอาจจะได้แบบมีโชคลาภฟลุกๆในปีนี้ได้ด้วยเนาะนะคะก็ลองเสี่ยงโชคดูก็ได้นะคะไพ่บทสรุปค่ะเป็นไพ่7ดาบนะคะขยายได้เป็นไพ่8เหรียญนะคะแม่หมอมองว่า ใดๆก็ตามนะคะปีนี้ยังเป็นปีที่เพื่อนๆค่ะต้องลงทุนลงแรงนะคะที่จะได้เงินมานะคะเงินจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราค่ะเงินจะมาจากงานประจำนะคะเงินจะมาจากการทำในทุกๆวันนะคะต้องมีความสม่ำเสมอในการทำงานนะคะใครที่ อยากที่จะ หารายได้เพิ่มเนาะนะคะปีนี้มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่เหมือนกันเนาะนะคะแต่ว่ามีสิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงนะคะก็คือ หากใครค่ะที่ไปเกี่ยวข้องกับเขาเรียกอะไรงานเทาๆนะคะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับงานที่เทาๆนะคะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะตรงนี้ก็คือมันไม่ยั่งยืนนะคะมันไม่ยืนยาวนะคะตรงนี้ไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆทำนะคะแต่ว่า ไพ่ขึ้นยังไงแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่เนาะนะคะมันมีเรื่องของ7ดาบเข้ามานะคะ หากเพื่อนๆนะคะทำงานหลายๆงานในเวลาเดียวกันนะคะก็ให้ระมัดระวังการแบ่งเวลาด้วยนะคะต้องแบ่งเวลาให้มันสม่ำเสมอกันนะคะอย่าสมมติว่าเรามีงานประจำใช่ไหมนะคะแล้วก็เราอยากทำงานเสริมคือเราต้องการหารายได้เพิ่มทีเนี้ย งานเสริมค่ะก็คืองานเสริมนะคะธุรกิจเสริมนะคะก็ให้เราอะค่ะโฟกัสไปที่ตัวงานหลักที่เราต้อง รับผิดชอบก่อนนะคะเกรงว่ามันจะมีปัญหานะคะเนาะก็ให้ balance แล้วก็สร้างสมดุลเท่านั้นเองนะคะโดยภาพรวมเรื่องของการเงินค่ะมาจากการทำงานเนาะนะคะแล้วก็มีโชคลาภมีลาภลอยสิ่งที่คุณรอคอยปีนี้ค่ะต้องใช้เวลานะคะแล้วก็มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็เกิดโชคลาภนะคะประมาณนี้นะจ๊ะเรื่องของการเงินจ้า ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะเรื่องของความรักตลอดทั้งปีนี้นะคะขอดูของเพื่อนๆคนโสดก่อนนะคะ คนโสดสนิทนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย The World ค่ะโสดแล้วก็ยังโสดอีกนะจ๊ะ มี King of Pentacles มี The Hangman ค่ะ มี The Star ค่ะ มีไพ่ The Hierophant ค่ะ ภาพรวมทั้งปีนี้นะคะเพื่อนๆคนโสดค่ะอาจจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเองไหมนะคะบางคนบอกว่าตัวเองโสดค่ะมีความสุขมากนะคะ โสดที่สนิทไหมเอ่ยโสดที่เหมือนยังมีใครสักคนหนึ่งที่เรายังผูกพันไหมคะใครสักคนหนึ่งที่เรายังแบบมีความแบบรู้สึกแบบค้างคาใจนะคะหรือว่าเรายังเอาความรู้สึกเราไปผูกกับเขานะคะบางคนมันเหมือนกับเป็นความโสดที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะอยู่ดีๆมันก็แขวนของมันเองมันแขวนมันห้อยเอาไว้เองแล้วเราก็แบบอ้าวเราจะทำยังไงนะคะ The World ค่ะสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะปีนี้เพื่อนๆเองค่ะอาจจะพบจะเจอคนที่ถูกใจด้วยเนาะนะคะ The Star นะคะ อาจจะพบเจอ คนนะคะที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้ ตรงสเปคนะคะหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ เราอาจจะเริ่มมีความหวังนะคะที่แบบวันปีนี้ฉันจะสละโสดได้ไหมเนาะนะคะ แต่มีไพ่ The Hierophant นะคะสื่อถึงว่าเพื่อนๆคนโสดนะคะในปีนี้อาจจะ ยังมี เหมือน ยังมีโลกของตัวเองอ่ะบางคนอาจจะแบบโสดมานานแล้วนะแล้วก็โอเคจริงๆเราอยากแบบมีคู่เนาะเราก็อยากจะเจอใครสักคนหนึ่งแหละเป็นโสดมันก็เหงาอ่ะแต่ว่า ถ้าสมมติว่าเข้ามาค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่าใช่จริงๆอ่ะเพื่อนๆอ่ะก็คุยนะคะแต่ว่าแม่หมอมองว่า The Hierophant ค่ะสื่อถึงว่าหากเราอะค่ะไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดนะคะหรือว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้แหละค่ะคือเขาไม่จริงจังอ่ะตัวของเราเองนะคะก็อาจจะแบบขออยู่คนเดียวดีกว่าเนาะนะคะ The Hierophant ค่ะบางคนนะก็อาจจะแบบหันไปพึ่งพานะ ศาสนา หรือบางคนอาจจะแบบ ไปทำบุญนะคะหรือบางคนอาจจะแบบไปโฟกัสกับเรื่องของตัวเองไปเลยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของการเรียนไปเลยเนาะนะคะ ใดๆแล้วนะคะไพ่ King of Pentacles กับ Hangman นะคะสื่อถึงว่าเพื่อนๆคนโสดเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่าเราอ่ะอาจจะยังมีใครสักคนหนึ่งที่เรายังนึกถึงรู้สึกอยู่เนาะนะคะแต่ว่าปีนี้ค่ะมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่จะแบบมีคนเข้ามาเนาะนะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะสำหรับเพื่อนๆ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะก็แปลว่ามีคู่กรณีนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่แฟนอะนะคะเป็นยังไงเอ่ยเรามาดูกันนะคะ มีคนคุยค่ะไม่มีสถานะนะคะปีนี้จะเป็นยังไงมีโอกาสที่จะได้พัฒนาไหมคะ มีไพ่9ถ้วยนะคะ Main Energy ใบแรก Wheel of Fortune ค่ะ มีไพ่6ถ้วยนะคะ มีไพ่7ไม้ค่ะ มีไพ่4ดาบค่ะ ภาพรวมทั้งปีนี้นะคะความสัมพันธ์ของคนที่ มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีคนคุยค่ะแต่ไม่มีสถานะนะคะมันเกิดอะไรขึ้นตัวตนใบแรกได้เป็นไพ่9ถ้วยก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะปีนี้ทั้งปีก็จะมีคนวนเวียนเข้ามานะคะเขาเรียกอะไรอะวนเวียนมาเรื่อยๆค่ะเสน่ห์แรงนะคะ พอเขาเรียกอะไร ชีวิตดีนะคะลุกขึ้นมามีความมั่นใจตัวเองแล้วเราก็มีคนเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์เรื่อยๆนะปีนี้นะคะ บางคนค่ะอาจจะเป็นคนเก่าๆค่ะกลับมาวนเวียนด้วยนะคะในปีนี้นะคะเป็นเรื่องของการถูกลิขิตโดยโชคชะตานะคะโชคชะตาบอกว่าอะ ในเมื่อแบบอะยังไม่ถึงฝั่งนะคะก็ลองส่งคนเก่าๆมาให้เธอดูซิว่าถ่านไฟเก่ามันสามารถที่จะแบบว่าจุดติดขึ้นมาได้ไหมเนาะนะคะไพ่6ถ้วยค่ะสื่อถึงว่าปีนี้นะคะก็อาจจะมีคนเก่าๆค่ะกลับมาวนเวียนวนเวียนนะคะอาจจะเป็นคนที่เราแบบ บล็อกหรือว่าห่างหายกันไปนะคะปิดกั้นกันไปก็อาจจะมีการปลดบล็อกแล้วก็เข้ามาพูดมาคุยกับเรานะคะแต่แม่หมอรู้สึกว่าตัวของเรานะคะ อาจจะ ต้องการที่จะแบบมองหาคนใหม่ๆไหมนะคะมีไพ่7ไม้สื่อถึงกำแพงนะคะสื่อถึงการปิดกั้นสื่อถึงคนที่แบบ ตัวของเราเองยังมีความรู้สึกว่า เราอยากมองไปข้างหน้าแล้วอะเนาะนะคะเหมือนเราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองได้พบได้เจอสิ่งใหม่ๆเนี่ยนะคะเหมือนกับคล้ายๆว่าหนังสือเล่มเดิมค่ะพอกลับไปอ่านค่ะเรารู้อยู่แล้วว่าบทสรุปคืออะไรเนาะนะคะตัวของเราเองก็อยากที่จะแบบมองหาหนังสือเล่มใหม่ก็เป็นไปได้เนาะนะคะมีไพ่สี่ดาบค่ะสื่อถึงความเหนื่อยนะคะปีนี้เพื่อนๆเองอาจจะมีความรู้สึกว่าแล้วเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่สถานะนี้หรือความสัมพันธ์ที่เราเจอเนี่ยมันจะได้แบบพัฒนาแล้วก็มีคอมมิชเมนต์กันสักทีหนึ่งเนาะนะคะเป็นแฟนกันสักทีหนึ่งสานสัมพันธ์พัฒนาได้สักทีหนึ่งนะคะสี่ดาบค่ะคือความเหนื่อยนะคะแม่หมอมองว่าปีนี้ค่ะก็ เพื่อนๆนะคะอาจจะต้องลองเรียนรู้นะคะหรือว่าเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตก่อนเนาะนะคะโดยภาพรวมมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตัวของเราเองค่ะอาจจะเป็นคนที่ยังไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดอะนะคะก็ต้องลองลุ้นดูนะว่าปีนี้จะมีคนที่ใช่ที่สุดเข้ามาบ้างไหมนะคะ ปีนี้ไม่เหงานะคะแต่ก็เหมือนกับว่าเราเองก็ยังคงเหนื่อยล้านะคะจากการที่แบบ อยู่ในความสัมพันธ์ที่คนเนี้ยแล้วคนเนี้ยเมื่อไหร่จะแบบ จะพัฒนาได้ส่วนไอ้คนที่เก่าๆที่จะวนเวียนเข้ามาค่ะตัวของเราเราก็แบบเฮ้ยมันก็คือหนังสือเล่มเดิมอะนะคะ มันค่อนข้างเหนื่อยนะคะสี่ดาบคือคล้ายๆเป็นไพ่ที่ค่อนข้างเหนื่อยนะคะแล้วก็เบื่อๆเซ็งๆได้นะแต่ว่าก็ ปีนี้ไม่เหงานะคะก็ลองดูนะคะว่ามีคนเข้ามาแล้วแบบถูกใจไหมนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนมีคู่นะคะความรักภาพรวมปีนี้ทั้งปีจะเป็นยังไงเอ่ย ไพ่ตัวตนได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ มีไพ่5ถ้วยค่ะ มีไพ่2ไม้ค่ะ มีไพ่ Queen of Cups และมีไพ่1ดาบค่ะ ในปีนี้นะคะเพื่อนๆคนมีคู่นะคะไพ่ตัวตนขึ้นมาได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ สื่อถึงว่า เพื่อนๆเองค่ะอาจจะมีความรู้สึกหวั่นไหวนะคะหรือเพื่อนๆเองอาจจะเกิดความรู้สึกอ่อนไหวทางอารมณ์ได้นะคะบางคนอาจจะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาจีบนะคะด้วยความมีเสน่ห์หรือเจ้าเสน่ห์ของเรานั่นแหละนะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาวนเวียนในชีวิตด้วยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะว่า ความอ่อนไหวหรือความรู้สึกภายในใจของเราอะตรงนี้นะคะก็คือแบบให้เรารู้ว่าโอเคเรามีแฟนแล้วเนาะนะคะ ให้เช็คดีว่าเขามีเจ้าของอยู่ไหมนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เราอาจจะตกไปเป็นรักรองนะคะหรือไปแทรกหรือเป็นรักที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะเป็นลักษณะของรักซ้อนได้ในปีนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างค่ะสำหรับคนมีคู่นะ คู่ของเราค่ะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ถูกใจกันนะคะหรือว่ามีปัญหาบางอย่างที่มันยังแก้ไขไม่ได้ตัวของเราเองอะค่ะก็เก็บมาคิดนะคะการเก็บมาคิดบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้วหรือมันเป็นปัญหาถามว่าโอเคมันก็คิดได้มันคือหัวใจของเราถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วให้ลองมองข้อดีนะคะข้อดีของความสัมพันธ์นี้นะคะมันมีอะไรมันก็มีข้อดีอยู่ถูกไหมนะคะ ปีนี้ค่ะก็เป็นปีที่ค่อนข้าง challenge นะคะเป็นปีที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับเพื่อนๆเลยนะคะสองไม้คือ คุณอาจจะต้องการรอคอยให้ปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ค่ะมันถูกแก้ไขนะคะเราอาจจะแบบเราไม่อยากอยู่หรือว่าจมอยู่กับปัญหาเหล่านี้แล้วเมื่อไหร่มันจะแก้ไขได้สักทีหนึ่งนะคะไพ่ควีนถือถ้วยนะคะคือคนที่แบบก็ยังคงมีความรู้สึกที่แบบอยากที่จะ แก้บางสิ่งบางอย่างค่ะที่มันเป็นประเด็นของความสัมพันธ์นะแม่หมอมองแต่ปีนี้ เราอาจจะมีความอ่อนไหวหรือเกิดความเซนซิทีฟง่ายบางอารมณ์บางคนอาจจะรู้สึกเหงาๆได้เนาะนะคะแต่ใดๆแล้วนะคะไพ่หนึ่งดาบนะคะคือการ จบบางสิ่งบางอย่างค่ะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ ปีนี้นะคะแม่หมอมองว่าหากคู่ไหนนะคะ เพื่อนๆคนมีคู่ที่มีปัญหากันนะคะ หรือปีที่แล้วค่ะ มีเรื่องราวที่เรายังเคลียร์กันไม่ได้ แล้วก็ยังมีประเด็นที่มันยังแก้ไม่ได้ ปีนี้ค่ะ เป็นปีที่เรารอคอยและมีความหวัง และเราอาจจะแก้ไขปัญหาได้นะคะเนาะไพ่หนึ่งดาบคือการตัดบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่มีอีกกรณีนะคะก็คือถ้าไม่ได้แก้ไขปัญหาเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็เป็นปีที่ท้าทายนะคะ หากคนที่ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่นะคะ เขาก็จำเป็นที่ต้องเดินออกไปจากชีวิตของเรา ก็เป็นการตัดสินใจเพื่อที่จะจบและเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ก็ ลองดูนะคะ ใดๆก็คือให้ลองใช้เซนส์ของตัวเองด้วยนะ ไพ่ใบนี้คือการใช้เซนส์และการถามหัวใจของตัวเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วเพื่อนๆค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โอเค เข้าใจทุกๆอย่างนะคะ แต่ก็ลองถามตัวเองดูว่าการจมอยู่กับปัญหาและปัญหาเหล่านั้นเราสามารถแก้ได้ไหมนะคะ ถ้าแก้ได้ก็หยิบมาแก้นะคะ เพื่อที่จะให้มันจบไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันแก้ไขไม่ได้ค่ะ การที่เราจะอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกบั่นทอนหัวใจหรือบั่นทอนความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ตรงนี้ มันก็คงจะไม่มีใครอยู่ได้ตลอดไปถูกไหมนะคะ ลองมองดูนะคะ ตรงนี้คือเราที่เราพูดนะคะ เราอ่านตามหน้าไพ่แล้วข้อที่2ก็คือเราใช้เหตุผลนะคะ ในการอยู่กับความสัมพันธ์นะคะ หากความสัมพันธ์นี้มัน toxic นะคะ แล้วคุณไม่มีความสุขอะนะคะ ไพ่5ถ้วยเหมือนคุณไม่ค่อยมีความสุขในอดีตนะคะ หากคุณไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะ คุณก็ลองหันกลับมาทบทวนนะคะ แล้วก็ถามหัวใจของคุณนะคะ ถาม sense ของคุณ ถามหัวใจของคุณด้วยนะคะ โอเค คุณมีเหตุผล แต่บางคนก็มี sense นะคะ หัวใจบอกว่ายังไงเอ่ย หัวใจบอกว่ายังไงนะคะ ก็ลองฟังเสียงของหัวใจดูนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆชาวเมถุนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หวังว่าตลอดทั้งปีนี้นะคะ เพื่อนๆจะพบจะเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดทั้งปีเลยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาพบกันนะคะ ในทุกๆเดือนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ